สวัสดีครับเอาละครับได้เวลาของคุณพระช่วยนะครับเวลาแห่งศิลปะวัฒนธรรมบันเทิงเต็มรูปแบบนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
วันนี้ผมขอจริงจังสักหน่อยนะครับคุณ
จริงจังเรื่องอะไรครับ
แหมเรื่องของชาติเนี่ยมันสำคัญอย่างมากนะฮะ
เขาสงบแล้ว
อะไรสงบอะไร
เขาสงบแล้วอะไรของคุณเนี่ยฮะ
ไม่ผมจะคุยเรื่องธงชาติไทย
อ๋อ
Oh, say can you
ธงชาติ ไทยธงไตรรงค์เนี่ย
อ๋อกำลังร้องเพลงชาติอเมริกัน
นี่เขาเหมือนกัน
ผมอยากรู้จริงๆครับว่าก่อนที่จะมาเป็นธงไตรรงค์เนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนนั้นเราใช้ธงแบบไหน
เรามาเรียนรู้กันเลยนะครับทุกวันนี้นะครับจะงานอะไรก็แล้วแต่ก็มีโบกธงชาติไทยกันแต่อาจจะไม่รู้ที่มาที่ไปว่าก่อนหน้านี้นะครับธงชาติไทยเรามีอายุกี่ร้อยปีนะครับมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เท่าไหร่ลักษณะแบบไหนมีรูปอะไรอยู่บ้าง
ครับ เอาละวันนี้รู้หมดเลย
แหม
แล้วก็นึกถึงธงชาติอเมริกันเพิ่งรู้ความหมายของธงว่าแดงคือแผ่นดิน
ครับ ครับ คืออะไร
ครับ
ขาวความเสรี
แล้วของคุณมีดาวด้วยนะ
ดาวคือสวรรค์
คุณพระเชี่ยวผู้ที่จะให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับท่านเป็นผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ธงสยามอาจารย์พฤติพลประชุมผลครับเดี๋ยวเชิญครับ สวัสดีครับอาจารย์คร
สวัสดีครัับ
บเอาแล้วโอ้โห นี่อาจารย์เตรียมไว้ เอาแล้วอาจารย์วันนี้ ผมว่าสนุกแน่นะครับวันนี้เด็กๆที่ชอบเรียนรู้เรื่องสัญลักษณ์นะครับ
สวย
เรื่องของธงชาติแต่ละประเทศนั้นเป็นยังไงนะครับครับ
ครับ นะครับที่เห็นทั้งหมดเนี่ยคือธงรวมของโลกในสมัยที่ประเทศอเมริกาฉลอง100 ปี
ครับ
นะครับทราบไหมครับพศอะไร
เดี๋ยวเป็นอีกทีอาจารย์ธงที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นการเฉลิมฉลอง
ครับผม ครับผม 100 ปีอเมริกา
100 ปีอเมริกา
ประเทศเหล่านี้ไปฉลองที่อเมริกากันหมด
ที่อเมริกา
ครับผม
เป็นเจ้าภาพก็เลยบันทึกเอาประเทศอะไรบ้างที่มาฉลอง
ใช่นะครับ
2419
2419ครับผม
ย้อนไปกี่ปีครับ
อันนี้100 กว่าปีแล้วครับ
100 กว่าปี
เมืองไทยได้ไปร่วมไหมครับ
นี่เลยครับคุณเท่ง
นะฮะประเทศไทยฮะ
สำคัญที่สุดคือเรามีธงสยามด้วย
นี่ใช่ไหมฮะ นี่
โอ้ช้างด้วยนะฮะ
ใช่ครับผม
same นะฮะนี่ธง
นะครับผม
โอ้
สยามนะฮะแม่ตาผมแวบไปเห็นประเทศหนึ่ง
ครับ
ผมตกใจเลยนะ
ครับผม
ประเทศจีนคุณ
ธงจีน
สามเหลี่ยมไหมท่านผู้ชมนี่ประเทศจีนนะฮะ100
ครับ
กว่าปีที่แล้วเป็นแบบนี้นะฮะ
โอ
เป็นธงจักรพรรดิยุคสุดท้ายหรือ
้
last emperor ที่จีนก่อนที่จะปฏิวัติการปกครองนะครับผม ครับ
โอ้โหแล้วอังกฤษครับเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว
ครับ
นี่ฮะ ใช่ไหมฮะอาจารย์ฮะ
ใช่ครับผมนะ
นี่ธงชาติอังกฤษ
ครับ
สกอตแลนด์เวลส์โอ้เขาเอาแต่ละเขตนะครับ
แต่ละเขตมารวมกัน
ครับ
จะดูเจแปนยังไงอย่างนั้นนะ
นี่ญี่ปุ่นนะฮะนี่ญี่ปุ่น
ครับ
พระอาทิตย์ขึ้นเนาะ
ยังเหมือนเดิมอยู่
ครับ
ดูอเมริกา
ใช่ครับผมตอนนั้นใช่ครับ
นี่นะฮะท่านผู้ชมฮะธงสหรัฐอเมริกาสมัยเก่านะฮะเป็นอย่างนี้นะคุณทอส
ครับ
เริ่มแรกก็มีดาว 13เพื่อสัญลักษณ์ของ13รัฐแรกแล้วอาจารย์ขอโทษมีเรื่องตลกนิดหนึ่ง
ครับ ครับผม ครับ
เมื่อปี 1959 อเมริการับรัฐสองรัฐสุดท้าย阿拉สกาและฮาวาย
ครับ
ต้องปรับธงแล้วเครียดกันทั้งประเทศ
ใช่ ครับ
เพราะดาวมันเยอะมัน50ดาว
มันไม่ลงตัว
ใช่ก็เลยประกวดทั้งประเทศ
ครับ
มีเด็กอายุ18วิลเลียมเกฟ
ออกแบบ
ออกแบบให้อาจารย์อาจารย์ให้ B เขาไม่พอใจ พนันกับอาจารย์ว่าทำยังไงให้เกรดขึ้นอาจารย์บอกว่าพนันอย่างนี้สิถ้าสภารับของคุณผมให้ A
แล้วเป็นไงฮะต่อ
รับ
รับ
และได้ A ถึงทุกวันนี้เป็นธงชาติอเมริกันที่ใช้อยู่
อ๋อ
50 ดาวโดยเคลื่อน
โอ
เคลื่อน
ไม่
้
กันและกันใช่ถูก
ให้ตรงอย่างเดียว
รับไอเดียเด็กอายุ 18จนถึงทุกวันนี้
ต้อง ครับ
ถึงทุกวันนี้
โอ้นี่100 กว่าปีนะครับผม
คุณธงครับอันนี้ประเทศอะไรครับเนี่ย
โอ้โห นะฮะ
ซ้ายสุดเลยครับเนี่ย
สายสุด
ที่ข้างบนครับที่มีการถือดาบข้างล่างฮะอันน้อยๆเนี่ยนี่
นี่ฮะ
อ๋อเปอร์เซีย
ครับ
เปอร์เซีย
อันนี้เป็นธงสำคัญมาก
เป็น ครับ
เพราะปัจจุบันคืออิหร่าน
อิหร่าน
ครับผมเป็นอิหร่านแล้วก็ธงนี้ก็ไม่ได้ใช้พูดง่ายๆว่าธงนี้จะไม่มีในปัจจุบันคือเปอร์เซียแล้วก็ไชน่าแบบนี้นะครับแล้วก็ธงสยามช้างยืนพื้น
ดูประเทศอิหร่าน โอ้โห ไม่มีแล้ว
แต่ที่เป็นปริศนาเชื่อไหมครับคุณธงชัยไม่มีคนไทยเคยทราบมาก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยธงในสมัยที่พระพุทธเจ้าหลวงท่านทรงขึ้นครองราชย์ใหม่ๆเนี่ยนะครับเป็นธงช้างยืนพื้นหลายคนสังเกตว่าช้างเนี่ยแปะบนผ้าแดงก็คือธงช้าง
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีพื้นเนี่ยเราเรียกว่าธงช้างเผือกปล่อย
ธงช้างเผือกปล่อยฮะ
เผือกปล่อยตรงนี้ครับผมจะมีเหมือนกับเป็นก้อนเมฆแต่จริงๆคือพื้นครับ
อ๋อ
นี่แหละเป็นธงปริศนาซึ่งใช้แค่ช่วงระยะสั้นมากแล้วก็ประวัติศาสตร์ไทยไม่ได้บันทึกธงอันนี้ไว้ด้วยและที่สำคัญอันนี้เป็นเอกสารพิเศษพิมพ์โดยสภาคองเกรสนะครับปีพ.ศ.
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
2425 ตรงกับกรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบ100 ปีพอดีเลย
ครับ
อันนี้ไม่มีคนได้เคยเห็นมาก่อนนะครับจะเห็นว่าคือธงสยามแบบช้างยืนพื้น
ครับ
อันนี้เป็นเอกสารสำคัญมากของทางสหรัฐอเมริกาพิมพ์เพื่อให้กองทัพเรือใช้เวลาที่ออกเรือไปในมหาสมุทรเนี่ยนะเพราะฉะนั้นสำเภาของสยามในช่วงต้นรัชกาลที่ 5 เป็นลักษณะนี้ครับนะครับก็คือเป็นช้างยืนพื้น
อันนี้เริ่มแรกนะฮะของธงสยามที่มีช้างเผือกนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้างล่างกันนะครับเราจะได้เห็นของจริงธงสยามอายุ100
ครับผมใช่ ครับ
กว่าปีแล้วไปดูภาพเคลื่อนไหวที่ถ่ายเอาไว้นะครับเป็นภาพวิดีทัศน์ที่บันทึกไว้ในรัชกาลที่
ครับ
5 ที่สำคัญครับธงช้างของไทยไปปรากฏอยู่ในต่างประเทศครั้งแรก เราก็จะมาให้ท่านผู้ชมในรายการคุณพระช่วยได้ชมกัน
ใช่ ครับ
ห้ามพลาดครับช่วงของคุณพระโชค